นี่ครับ ช่องรถแห่แจ็คคิมซาวด์ครับ มื้อนี้มาเทสเสียงจักหน่อยครับ หลังจากต่อแล้วแล้วเบิดครับ มาลองเสียงอยู่นาเจ้าของครับ อยู่สวน สวนมัน แต่ว่าปลูกบักม่วงนำครับนี่ กำลังใหญ่ มาลองเสียง เดี๋ยวพาฟังเสียงครับ ฤดูกาลนี้ก็น่าสิซ้ำๆ เก่าครับ แต่ว่าก็สิตกแต่งอยู่แน่ล่ะครับ เปลี่ยนแหน่ชุดหลังก็ใส่ตู้เอกซาวด์ให้มันคือกันกับข้างหน้าแล้วครับตอน รถแห่แจ็คคิมซาวด์กาฬสินธุ์ครับ สนใจมีงานก็ติดต่อมาได้ครับนี่ครับ 0953767164 ครับ เบอร์ผมนี่แหละครับ โทรมาเลยครับ บ่แน่นก็พอมันอยู่ พอมันได้เปิดนั่น
ถามว่าอยู่บ่ก็อยู่อยู่ละ
เออ พอจู่ๆ ลงสายไฟมันใหญ่อยู่ นี่ครับ
ดึงก็บ่หลุดดอก
เออ ได้อยู่ดอก
แต่ว่ามันหลวมอยู่นี่
หลวมก็เอาโลด
สปาร์กเนาะ
ก็สิประมาณนี้นะครับ ปิดลงนำยัก
ฮะ
ปิดลงนำ ออกมาลองกับทีมงานครับ ลองเป็นซาวด์เบิ่งก่อนครับ ที่หน้าน่าจะได้จูนครับ
ตัดเครื่องปั่นเลย
ถ่ายคลิป ชึบ ชุดหลังเอกครับ เดี๋ยวเบิ่งสตาร์ทเครื่องปั่นครับ แจ็คกีซ่านี่สตาร์ท
รอบแล้วเราเบิ่งแบต โอ้ น้ำมันหลายว่ะ
น้ำมันกูเติมไปเต็มถัง ปล่อยไฟไปเลย
ไป 200 ไปเนาะ
ปิดฝาไว้
ปิดฝาไว้
ปล่อยไฟไปแล้วครับ คือดับ <laughs> ลูกลอย
มีลูกลอยบ่
มันบ่ตรงมั้ง
นี่ยับหน้าไปอีกจังหน่อย ยับหน้าไป
เครื่องปั่นดับครับ <laughs> บ่รู้ว่ามันบ่ตรงหรือเปล่าครับ มันเอียงเอียงจักหน่อยครับ เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ หรือมีไฟรั่วก็บ่จักแกกลัว บางเทื่อมีไฟรั่วมันก็ตัดเด้ เอาเดินไปเบิ่ง เครื่องปั่นดับครับ เดี๋ยวยับไปจักหน่อยครับ ให้มันตรงๆ จักหน่อย เร่งก็หัน พอปะ เออ พอแล้ว ได้แล้ว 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 เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ครับ อันนี้นาครับนา มีนาติดกับหนทางใหญ่พอดีครับ รถแล่นไกลไปไกลมา พอดีขับมาแล้วก็เอาลงนี่ล่ะ มันเบิ่งกระดาษมันคือดับ ทำไมมันดับอ่ะ On off
เอาเบรกเกอร์ลง
เดี๋ยวเบิ่งจะเข้าครับ ว่าเป็นหยังคือดับ
รอบ
บ่รู้ว่าหม้อน้ำแห้งหรือจั่งใด
มาเบิ่งน้ำกัน
บ่ แต่ว่าน้ำมันมีอยู่เดะล่ะเบิ่งอยู่มื้อเช้า บ่รู้จะหายบ่ครับ เดี๋ยวหาเบิ่งจะเข้า บ่ได้ใช้เด้อละโดนแล้วครับบ่ได้สตาร์ทไว้จักเที่ย
นี่ครับ ตอนนี้นะครับกำลังลองเสียงกลางแหลมชุดหน้า เดี๋ยวจะมา เบิ่งครับเสียงสิเป็นจั่งใด
เราบอกคนท่านมาสร้างให้เกิดกับจากสิไปเท่านี้เจอไปตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหารเมนูคือ
ครับเดี๋ยวพา
ล้างจานมาใส่อาหารบัดเดียวนี้
ครับ ตอนนี้เรากำลังเซตระบบครับ เดี๋ยวน่าสิใกล้สิเข้าที่แล้ว ว่าเราบ่ได้ใช้งานมาโดนเติบ เพราะว่าเฮ็ด ตู้เฮ็ดหยังใหม่ ครับบรรยากาศทุ่งนาครับมื้อนี้ บรรยากาศดี นี่แหละครับหม้องนี้ล่ะสิเป็นพื้นที่ เป็นหม้องแสดงถ่ายทำมิวสิกวิดีโอได้การเลยครับนี่ เดี๋ยวกำลัง คุยกันกำลังสิปั้นน้องๆในหมู่บ้านครับ เป็นนักร้อง ประจำรถแห่ครับ ปั้นเด็กน้อยแถวบ้านนี่ล่ะ แล้วก็สิลองเบิ่งครับว่ามัน สิเป็นจั่งใด น้องๆเขาก็ให้ความสนใจดีอยู่ครับก็มีคนที่สนใจหลายคน เรามาฟังเบิ่งเสียง กลางแหลมก่อนครับ ตอนนี้ ยังบ่ทันละ เสียงเบส
บ่แม่นขอทานบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำกา บ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า
ครับตอนนี้ปล่อยเสียงเบสออกมาแล้วครับ
คันบ่เคยฮักกันเล
มันจะเป็นจังได
ย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากพบกับเจ้าเข้าใจแน่แม่ อยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจ ให้ได้นวลของตรองให้ได้เป็นคู่ครองให้ได้เป็นแม่ของบักคำน้อย ให้ได้เป็นคนหักไปยังไปแล้วคนคอยสุดท้ายแล้วแต่หอยกับรอยยิ้ม
พายางไปเบิ่งครับ
แล้วแค่นี้ก็ต้องไปเพราะมันไม่ใช่เนื้อคู่ฉันก็รักที่ทนอยู่ไปเพื่ออะไรก็แค่ต้องการความรักนั้นไม่ใช่แค่เศษใจ อยู่ต่อคงเช้าตายหาไป
เขียน
ดีกว่า โอ้
รถมาใส่มาอีกแล้ว
ไปได้อยุ่มอไซค์ นั่นให้เขาเจ้าแอบกวนไปได้อยุ่จังนะ ครับเสียงรอบทิศนะครับทั้งข้างก็ชัดเจนดี โอ้ ด้านข้างก็บ่บอดครับ ถือว่าโอเคนะ
งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นดอกบนเสียงแคนน้องยังจำได้เสมอชมร้านโอท็อปผ้าไหมจากหลายอำเภอร้านก็ยังเจอ
บรรยากาศดีแดดกำลังอ่อนๆ
ไอ้ยังพาน้องชมอยู่ งานผ้าไหมไปกายทันวาซื้อนาฬิกาใส่แค่ให้น้องเรือนรู้ซื้ออินทผลัมไปร้านนั้นกินเคียงคู่
ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอห่างจากเจ้าเจ้ากว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้น้อไอ้คือต่อเจ้าจัดนั้นสาวแม่ห้องคนงามกับแพงเอ่ยเคยมีแฟนกันตามมันธรรมดานะเกินแล้วนางเอ่ยเคยแววเคยบอ
โอ้ยเสียงแหลมอยู่ไสเอาจักบ่ายสาม
เสียงแหลมของตัวหลัง
ตัวช่องสุดท้ายเลยช่องดี
ฮะ
ช่องดีตัวที่มันเปิดบ่ติดนั่นล่ะ
โอ้สีสีดันชมประตูแล้วก็หูเลยเนาะได้ยินแล้วถึงเป็นแม่ห้างก็บ่ได้ห่างคือกันพอสงกรานต์จะคงมาคอนะปีนี้เนาะเลยนิยม
แยกกันอยู่คือรวม
นิยมแล้วพี่แสนนิยมแรกก็อยากบอกอยากจองเป็นผู้สาวสมแม่ห้างจะสายตาคมเป็นหนึ่งในล้านเสียแล้วแก้วตายังมีหที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ยำ
บ่มีปัญหาอย่าง บังเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีดำหุ่นดีที่มีเธอสมประการนั้นพี่รู้สึกดีต้องการพ่อเคยถูกป้า
เสียงแห้งบ่ใช่ไหม
ได้การแต่ว่าเสียงกลางมันบ่ชัดคือข้างหน้าปานใด
จังสางมันบอกจังก็ต่อได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างซะแล้ว เย้ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองผู้สร้างสมแม่ห้างกับสายตาคมเป็นหนึ่งในล้านเสี้ยนแล้วแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย
มันมีบ่คือกันเนาะ
เสียง
ฟังเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีดอก
เราต้องไปเบิ่งไฟไปเลยแบ่งเฟสไฟได้
นั่นพี่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถูกเจาะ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 ปาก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 ต้นแม่มาหลายคนแล้วก็ตามสร้างมันบอกพังจังสร้างมันบอกห่างจังก็ทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างซะแล้ว เย้
ไอ้ก่อนดอก
สดผ่านไลน์ว่ะ
เสียงแหลมสี่ดอกดังไกล ดังแง่งอีหลีว่ะ
เกียงมิน ลิน จะลืมให้สิ้นไปจากใจ
อันนี้ฟังเสียงข้างๆมันครับเดี๋ยวผมไปย่างให้ฟังครับ
และนับแต่นี้เป็นต้
เสียงกลางเสียงแหลมมันครับ
นไป จะสวยขึ้นแทน เป็นแฟน เก่า ละเคยเสียใจ
อยู่ข้างๆก็ได้ยินครับเสียงกลาง
โอ้ยซึมเศร้า เขา บ่เอา จนหน้าลา ละย้อนมันทิ่มเข้าป่า เสียเวลาเพิ่นสิเยยโอ้ยพ่อแล้ว บ่หำฮอนโอ้ยเด้น้อง โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยลันนา
ครับผมน่าจะไว้ซ้ำนี้ครับ น่าจะโอเคครับพร้อมรับงานแล้วล่ะ แต่ว่าเหลือแต่ซีนเล่นสดบัดนี้ครับ อันนี้เปิดซาวด์ได้แล้ว ถือว่าเสียงโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้ซ้ำนี้ครับ ฝากติดตามนะครับ รถแห่จากคิมซาวด์ครับ อันนี้เพิ่ง test sound มื้อแรกครับ เดี๋ยวสิกลับเข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ คลิปนี้ก็น่าจะไว้ซ้ำนี้ครับ ขอบคุณครับ